ต้นบักเขียบต้นบักเขียบแปลว่าอะไรคะ น้องเป๊ปซี่ น้องเป๊ปซี่บักเขียบแปลว่าอะไรครับ เป็นอีสานแท้หรือเปล่าเอ่ยคำว่าบักเขียบ อะไรคะ น้อยนา ต้นน้อยนานั่นเองนะคะแสดงว่าไม่ใช่ลูกอีสานแท้นะคะน้อยนาทีนี้ ร้องให้ฟังหนึ่งเที่ยวก่อนเดี๋ยวคุณครูจะแบ่งกลุ่มนะได้ไหม ได้ไหมเอ่ย ใครเคยร้องมาบ้าง ใครเคยร้องมาบ้าง อ่ะฟังก่อนนะหนึ่งสองสาม ฝนเทลงมาเทลงมาเทลงมาในนาตู่หงนาตู่หงนาตู่หงให้ส่งตู้เปียกส่งตู้เปียกส่งตู้เปียกให้เสื้อตู้เปียกเสื้อตู้เปียกเสื้อตู้เปียก แมงตับเต่า ออกลูกข้างหลัง เป็นแมงอีหยังโอะแมงอีหุ่มแมงอีหุ่มแมงอีหุ่มใต้ต้นบากเขียบต้นบากเขียบต้นบากเขียบ คะอันนี้นักเรียนร้องได้ใช่ไหมคะร้องได้ครูที่อยู่รุ่นเก่าๆนะคะครูที่อยู่ไปทางอย่างอาจารย์เป็นศรีทางทองนะคะก็คงจะร้องได้นะคะเป็นเพลงทางพื้นเมืองอีสานแต่บางคำนั้นบอกแล้วว่าเอามาจากหนังสือบางเล่มอาจจะเขียนผิดเพี้ยนกันไปนะคะอ่ะทีนี้ คุณครูให้นักเรียนแบ่งกลุ่ม ดีไหมคะ อ่ะคุณจะให้นักเรียนแบ่งกลุ่ม แบ่งกลุ่มเป็นสี่กลุ่ม ไปทางก็แบ่งกลุ่มตามก็ได้นะคะเอาฟังนิดนึง ให้นักเรียนแสดงท่าประกอบในเพลงนี้ ทีนี้คุณแบ่งเอางี้นะ ครูจะแบ่งกลุ่มเป็นหญิงสองกลุ่มชายสองกลุ่ม ดีไหมคะดีไหมคะเอาแบ่งง่ายๆเอาอย่างนี้ นับเลยค่ะ กลุ่มละกี่คน กลุ่มละกี่คน ไม่ได้ค่ะผู้ชายผู้ชายกี่คนครับ ผู้ชายแบ่งเป็นสองกลุ่ม ให้เวลาให้เวลา ให้เวลานักเรียน หนึ่งนาที ทำท่าแสดงอะอ่ะให้เวลาและให้เวลาตอนนี้เป็นเวลานักเรียนแบ่งกลุ่มกัน ทำท่าแสดงนะคะนักเรียนที่อยู่ปลายทางก็แบ่งกลุ่ม อ่ะฟังก่อนนะกติกาสงบเสียงด้วยไม่เสียงไม่ดังค่ะ อ่ะหมดเวลาแล้วหนึ่งสองสาม อ่ะหมดเวลาแล้วหยุดพูดได้แล้ว อ่ะขอตัวแทนกลุ่มที่หนึ่งฝ่ายหญิง อ่ะแบ่งมาเลยค่ะ ออกมายืนหน้าห้องเลย อ่านักเรียนส่งเสียงเบาๆครับ ไม่ได้มีไม่มีการซ้อมมาก่อนนะคะรายการศึกษา ศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียมเราจะสอนสอนสดเต้นสด อ่ะหันหน้าไปทางนู้นครับหันหน้าไปทางนู้นค่ะ ไอ้น้องเป้หันหน้าไปทางนี้อ่ะกลุ่มที่หนึ่งออกมาค่ะ กลุ่มหนึ่งออกมาหมดเลย น้องนุ่นเข้าเข้ากลุ่ม อ่ะ กลุ่มที่ไม่ หันหน้าเร็วๆครับ กลุ่มที่ไม่ได้แสดงนะคะอ้าวร้องเพลงพร้อมกันหนึ่งสองสาม ฝนเทลงมาเทลงมาเทลงมาในนาตู่หงนาตู่หงเต้นสิครับร้องด้วยนาตู่หงให้ส่งตูเปียกส่งตูเปียกส่งตูเปียกให้เสื้อตูเปียกเสื้อตูเปียกเสื้อตูเปียกแมงตับเต่า ออกลูกข้างหลัง เป็นแมงอีหยังโอ้แมงอีหุ่มแมงอีหุ่มแมงอีหุ่มใต้ต้นบักเขียบต้นบักเขียบต้นบักเขียบเอาละกลุ่มหนึ่งเข้าที่ กลุ่มสองมาค่ะ กลุ่มสอง เอาเร็วค่ะเร็วค่ะเร็วค่ะ เอาไม่ดังนะครับ อยู่ข้างหน้าห้องค่ะ นักเรียนที่อยู่ปลายทางนะคะปลายทางต่างจังหวัดเนี่ยก็จะทราบว่าเวลาเราแบ่งกลุ่มในห้องเรียนเนี่ยจะมีปัญหา นะคะไปยืนหน้าห้องค่ะ นะคะเพราะว่าจำนวนห้องเราแค่เวลาแบ่งกลุ่มเนี่ยจำนวนสี่กลุ่มเนี่ยถือว่ามากแล้วนะคะอ่ะคุณครูจะร้องเพลงให้ฟัง กลุ่มสองกลุ่มสามกลุ่มหนึ่งช่วยกันร้องค่ะหนึ่งสองสาม ฝนเทลงมาเทลงมาเทลงมาในนาตู่หงนาตู่หงนาตู่หงให้ส่งตูเปียกส่งตูเปียกส่งตูเปียกให้เสื้อตูเปียกเสื้อตูเปียกเสื้อตูเปียก แมงตับเต่า ออกลูกข้างหลัง เป็นแมงอีหยัง โอ้แมงอีหุ่มแมงอีหุ่มแมงอีหุ่มใต้ต้นบักเขียบต้นบักเขียบต้นบักเขียบโอ้เก่งมากค่ะ อ้าวกลุ่มผู้ชายกลุ่มที่สามออกมา เร็วครับเร็วครับ เร็วเร็ว เอาขอหนึ่งกลุ่มพอ เอาเร็วเร็ว ปลายทางนะคะเอ่อก็จะเห็นว่านักเรียนโรงเรียนวังกระวนเนี่ย สนุกสนานแล้วสอนกันสดๆเลยนะคะอ่าหนึ่งสองสาม ร้องครับร้องครับ นักเรียนหญิงช่วยร้องค่ะหนึ่งสองสามฝนเทลงมาเทลงมาเทลงมาในนาตู่หงนาตู่หงนาตู่หง ให้ส่งตูเปียกส่งตูเปียกส่งตูเปียก ให้เสื้อตูเปียกเสื้อตูเปียกเสื้อตูเปียกแมงตับเต่า ออกลูกข้างหลัง เป็นแมงอียังโอะแมงอีหุ่มแมงอีหุ่มแมงอีหุ่มใต้ต้นบักเขียบต้นบักเขียบต้นบักเขียบอ่ะเก่งมาก อ่ะกลุ่มสุดท้าย กลุ่มสุดท้ายเอาเร็วครับเร็วครับ กลุ่มสุดท้ายออกมาค่ะโอ้สามกลุ่มไปแล้วนะนับหนึ่งหนึ่งสองสาม กลุ่มสุดท้ายครับเสียเวลาค่ะ อ้าวถ้าไม่มาคุณครูตัดสิทธิ์แล้วนะ นับหนึ่งถึงสามหนึ่งสองสาม อ้าวมีไหมคะมีไหมคะ อ้าวไม่มีตัดสิทธิ์แล้วไม่เต้นแล้วนะคะอ้าวกลุ่มใครจะเต้นปั๊บกลุ่มที่สี่ ออกมาค่ะ อ้าวไม่เป็นไรไงไม่เป็นไรไม่ออกแสดงว่าอายไม่คิดท่าไม่เป็นไรนะคะอ้าวไม่คิดไม่เป็นไรอ่ะฉะนั้นเออ เราร้องเพลงได้อ้าวร้องอีกเที่ยวหนึ่งอีกเที่ยวหนึ่งหนึ่งสองสาม ฝนอ่ะร้องพร้อมกันหนึ่งสองสาม ฝน ให้ส่งตู้เปียกส่งตู้เปียกส่งตู้เปียกให้เสื้อตู้เปียกเสื้อตู้เปียกเสื้อตู้เปียก แมงตับเต่า ออกลูกข้างหลัง เป็นแมงอียะ โอะแมงอีหุ่มแมงอีหุ่มแมงอีหุ่ม ใต้ต้นบักเขียบต้นบักเขียบต้นบักเขียบเอาละได้แล้วนะทีนี้เรามาดูอีกนิดนึงนะคะเด็กๆก็สนุกสนานกันแล้วนะคะทีนี้มาดู ทบทวนนะภาษาไทยมาตรฐานก็หมายถึง ภาษาที่เราใช้เป็นภาษา ราชการใช้ในการเรียนการสอนและการใช้ในโอกาสที่เป็นทาง ทางการต่างๆใช่ไหมคะทีนี้นักเรียนคะ นะคะ เรารู้แล้วนะว่าเป็นอย่างไรนะคะฉะนั้นเดี๋ยวเรามา เรียนรู้คำที่มีความหมายเดียวกัน แต่ใช้คำแตกต่างกันออกไปเช่น นะคะคุณจะบอกว่า ถ้าภาษาไทยนะคะนักเรียนยกตัวอย่างเช่นภาษาไทยมาตรฐานก็คือภาษาไทยที่เป็นภาษาถิ่นกลางหรือถิ่นภาคกลาง นะคะ ภาคกลางจะเห็นภาพนี้เขาเรียกว่าอะไรคะลูกอะไรเอ่ย ลูกอะไรคะ ลูก ลูกอะไรคะ ลูกฝรั่งนะคะ พูดถึงฝรั่งปั๊บน้องพลอย น้องพลอยเด็กหญิงณัฐวดี ผลประสิทธิ์นะคะ พอถ้าภาษาภาคกลางณัฐวดีมาอยู่ที่อำเภอหัวหินแล้วอยู่ในภาคกลางฝรั่งถ้าเป็นภาษาบ้านของน้องพลอยน้องพลอยจะพูดว่าฝรั่งว่ายังไงคะ อะไรเอ่ย ชมพู่นะคะแปลว่าฝรั่งใช่ไหมคะอ่ะทีนี้มาดูนะ ถ้าเป็นภาษาถิ่นอีสานเราจะเรียกว่าอะไรคะ เอาอ่านพร้อมกันภาษาถิ่นอีสาน
ภาษาถิ่นอีสาน
บักสีดานะคะบักสีดาถ้าเป็นถิ่นเหนือ ภาษาถิ่นเหนืออะไรคะ
ภาษาถิ่นเหนือ
บากกล้วยแก้ไอ้บากกล้วยกาหรือหรือบางบางบางท้องถิ่นก็จะอ่านว่าบางท้องถิ่นก็จะเรียกภาษาพื้นเมืองว่าม้ากล้วยแก้วนะคะแบบนี้นะคะแปลว่าฝรั่งแต่ถ้าเป็นภาคใต้ ภาคใต้เขาจะเรียกฝรั่งว่า ว่าอะไรคะ ชมพู่ นะจำไว้เลยเรียกว่าชมพู่นะคะเพราะว่าเมื่อก่อนนี้ ฝรั่งเนี่ยต้นฝรั่งเนี่ยมันมีลูกคล้ายๆชมพู่นะคะเกิดขึ้นในภาคใต้ครั้งแรกเลย เขานำมาจากทาง ทางภาคอื่นทางประเทศอื่นนะคะมานำมาปลูกทางภาคใต้ค่ะลูกมันออกลูกผลมาเนี่ยผลฝรั่งแต่รูปร่างคล้ายกับชมพู่แล้วคุณครูเคยเห็นแต่คุณครูไม่